ไลโค้ชอยากแจกครับกับกิจกรรมแคปจอรอลุ้นในรายการโค้ชบอลเต็งถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์นี้แคปจอพร้อมส่งร่วมลุ้นสินค้าแท้จากสโมสรชั้นนำครับโค้ชบอลเต็งวันนี้อยู่ผมบอลเศรษฐวัฒน์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคนลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับเวลาสามทุ่มราคาต่อรองลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสองเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเจ้าบ้านลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งสภาพทีมไม่มีโรเบอร์สันไม่มีเตียโก้แล้วก็เคอร์ติสโจนส่วนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ครับห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยครับเสมอสี่แพ้หนึ่งสภาพทีมเจ็บเพียบโอริกี้เด็กเก่าหงฮัสซันโอดอยแล้วก็ดานิโลเกมนี้ทุกคนชื่อชั้นฟอร์มการเล่นโอ้โหค่อนข้างห่างทีเดียวครับลิเวอร์พูลยิ่งเล่นในบ้านยิ่งมั่นใจฟอร์มการเล่นกำลังมาเกมรุกมีความหลากหลายส่วนน็อตติงแฮมเองเนี่ยเกมรับก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทีเด็ดในการโต้กลับอะไรก็ยังไม่ชัดเจนเกมนี้ครับราคาต่อรองผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยิงถึงหนึ่งประตูแน่นอนแต่ลูกสองอาจจะต้องรอลุ้นหน่อยทีเด็ดของผมวันนี้ครับหงแดงมีดีชนะได้แน่นอนสองประตู